เอ้า พี่น้อง ถืกปลา อุ้ย แอบถืก โอ้ย ป๊าด มาแอบถืกจนตายพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่พร้อม อุ้ย สมพอแล้วเบ็ดผมหนัก อุ้ย มี 2 โลพี่น้องตัวนี้
ครับพี่น้องครับ พ้อกันบรรยากาศยามเช้าๆ ครับผม กะเวลาประมาณ 6 โมงเช้านะครับ แต่ตรงนี้ก็ยังค่อนข้างสิมืดนะครับ เบิ่งมืดๆ อยู่นะครับ กะมาพ้อกันครับ พามายามด่างครับ มื้อนี้ด่างใหญ่ 16 เซนครับผม กับเบ็ดเฮานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นด่างนะครับ ใส่ตัดไปนี่ครับ ทางพุ้นก็เป็นเบ็ดเฮาครับ ถ้าไปเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานบ่สำหรับเช้านี้นะครับ เบิ่งทรงเงียบๆ ครับ <laughs> บ่เห็นมีดึงมีหยังเลยครับ ก็ยังนิ่งเนาะ บ่ฮู้ว่าแอบซุ่มหรือเปล่า เดี๋ยวเฮาต้องไปลุ้นนำกันอีกเทื่อนึงครับ นะครับ ส่วนผมในใจผมก็คิดว่าเบ็ดนี่น่าสิได้ลุ้นครับ ด่างนี่บ่แน่ใจเลยครับ เพราะว่าโดนๆ สิถืกเทื่อนะครับ เพราะว่าด่างค่อนข้างใหญ่ครับ นะครับ ไปลุ้นนำกันครับ ไปครับ ยามมาคราวหนึ่งแล้วก็ยังเงียบเนาะครับ ผมก็นี่มาฮอดเบ็ดแล้วครับ ก็มายกเบ็ดเบิ่งนะครับ ว่าเป็นทรงเงียบๆ ครับมื้อนี้ ลุ้นนำกันเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ หลังแรกผ่านไปครับ เงียบ หลังสองก็เงียบนะครับ ยังอยู่ครับเหยื่อ หลังสามเหยื่อก็ยังครับ สินิ่งแท้ครับมื้อนี้ โอ้ อันนี้เหยื่อตายครับ ลอยอืดเลย เดี๋ยวแกะเหยื่อถิ่มก่อนครับ เดี๋ยวตัวเงินตัวทองมากินครับ ก็ลอยเลยครับ บ่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุหยังนะครับ ถึงได้ลอยอืดปานนี้ ปล่อยไปครับ อันนี้ผมก็สิตัดเชือกเบ็ดก่อนครับ เหลือไว้สั้นๆ ครับ มันทรงหนักๆ พี่น้อง เอ้า พี่น้อง ถืกปลา อุ้ย แอบถืก โอ้ย
ป๊าด มาแอบถืกจนตายพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่พร้อม อุ้ย สมพอละเบ็ดผมหนัก อุ้ย มี 2 โลพี่น้องตัวนี้ นี่ โอ้ แอบถืกจนตาย มีฮอยถืกยิงนำพี่น้องนี่ นี่ครับ ฮอยถืกยิงมาครับ แต่ว่าโดนแล้วครับ แผลหายแล้ว นี่ครับ มันถืกเบ็ดเฮาครับ ถืกจนตาย ตายได้จั่งใดครับ น้ำก็ตื้นนะครับ นอนตายเลยครับ อุ้ย หนักครับตัวนี้ 2 โลครับ เบิ่งหัวมัน เฮ้ย เบิ่ง อู้ ค่อนข้างใหญ่นะครับ อ๋อ ผมปลดปลาครับ ตัวนี้ตายแล้ว บ่เป็นหยังครับ ปลอดภัยครับตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ ติดแต่ยามใดบุนี่ อุ้ย ตัวใหญ่ครับ อุ้ย โอ้โห เห็นบ่นะครับ ในกล้องครับ นี่ น่าจิ 2 โลครับตัวนี้ บ่หลุดดอกครับ บ่ซั่นก็โลปลายๆ ครับ บ่ฮอดก็เกือบครับ ใหญ่ครับ เบิ่งหัว โตค่อนข้างใหญ่นะ หนักครับตัวนี้ จับยังหนักเลย ขนาดตายแล้วครับ เบิ่งเนี่ย ใหญ่อยู่ครับ อู้ หมานแล้วครับ หมานแล้วครับ โอ้ หมานแบบบ่ฮู้โตครับ แอบติดแต่ยามใดบุ โอ้ เฮาสิบ่ยามก็บ่ได้ครับ เพราะว่ามันนี่นะครับ มันจะมีซุมแอบถืกอยู่จั่งซี้ล่ะครับ เผื่อมันถืก มันตาย มันหยังจั่งซี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ตัดเชือกก่อนครับ
ครับ สรุปผลงานครับพี่น้องครับ เช้านี้แต้มเดียวครับ ผมยามไปก็บ่มีหยังนะครับ ก็มีอยู่แต้มเดียวเนี่ยครับ ที่ถืกครับ ถืกจนตายเลยนะครับ ตายคาเบ็ดเลย นี่ครับ เบิ่งโตค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่คักอยู่ นี่ครับ เบิ่งเทียบกับขวดโค้กนะครับ นี่ครับ เบิ่งครับ ขนาดยาวกว่าขวดโค้กหลายครับ นี่ครับ เบิ่งครับ หัวนี่ก็ส่ำกันนะครับ หัวนี่ ขวดโค้กน้อยๆ เบิ่งครับ นี่ครับ โอ้ย ใหญ่นะครับ เบิ่งครับ กับขวดโค้กนี่เบิ่งจะๆ ครับ ไล่เลี่ยกันครับ ยาวครับ เนี่ยครับ มีฮอยถืกยิงครับ น่าสิเป็นลูกดอกครับ นะครับ แล้วก็หลอดมา น่าสิโดนเติบแล้วครับ ฮอยนี่ จนหายแล้วครับเนี่ย ครับ โตใหญ่ครับ หัวใหญ่อีหลีครับ นี่ เบิ่งหัวครับ กับกำปั้นครับ นี่ คนละเรื่องครับ ใหญ่กว่ากำปั้นผมอีกครับ ก็ผมว่ามี 2 โลครับตัวนี้ บ่หลุดดอกครับ ใหญ่ปานนี้ครับ ก็ส่ำๆ โตให้เฮาได้ตัวนั้นครับ ส่ำใกล้เคียงกันเลยครับ ก็หมานครับสำหรับเช้านี้ครับผม ก็บ่แห้วอีกแล้วครับ โอ้ ตั้งแต่ได้แนวตักมานี่ได้ใช้ซุมื้อเลยครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับผมที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ตั้งแต่ต้นมาจนฮอดมื้อนี้นะครับ แล้วก็สิอยู่นำกันต่อไปเรื่อยๆ ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับเช้านี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวอาบน้ำเฮ็ดงานก่อนครับ สวัสดีครับ